ครับ เรามาต่อกันที่คลิปตอน ที่ 3 นะครับของ การทดสอบตัว Secure Door Control Unit นะครับ เราทดสอบไปแล้วในตอนที่2เนี่ยก็คือมันก็ทำงานได้ตาม การดีไซน์ออกมาคือ ในกรณีที่ อุปกรณ์ Access Control ยังทำงานอยู่เนี่ยก็จะสามารถปิดเปิดประตูได้นะครับ ลองตอนนี้เลยนะกันนะฮะอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะ ถ้าอุปกรณ์ยังทำงานอยู่นะครับก็จะสามารถปิดเปิดประตูได้นะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชัน ที่อยู่ในตัว Secure Door อีกอย่างหนึ่งคือฟังก์ชันในการตรวจจับการปิดเปิดประตูนะครับผม ถ้าดูจากรูปไดอะแกรมที่ผมทำไว้เนี่ยครับ มันจะมีขา2ขาครับที่เอาไปต่อกับ Door Contact Sensor ครับเป็นสายสี เขียวน้ำตาลกับสีดำนะครับ ก็คือจะเป็นคู่นี้นะครับผมต่อมาแล้วครับผมก็เอาตัว Door Contact Sensor มาต่อไว้นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าในสถานะที่ประตูปิดนะฮะ ประตูปิดเนี่ยแม่เหล็กมันจะดูดนะครับทำให้ หน้า contact เนี่ยมันแตะกันนะครับก็เป็น0โอห์มนะฮะแต่พอเราเอามันจากกันปุ๊บ ชิ้นนี้คืออยู่ที่ บานสวิงหรือบาน เลื่อนนะครับผม ชิ้นนี้อยู่ที่วงกบนะครับ ต่อสายไปนะครับพอมันจากกันปุ๊บเนี่ยแม่เหล็กจากออกมานะครับ ตัวหน้า contact จะกางออกนะครับผม วัดโอห์มเนี่ยจะเป็น infinity นะครับ ก็คือ ถ้าจากออกเป็น infinity นะครับถ้าแตะกันเป็น0โอห์มนะครับ แล้วก็เอาหลักการตรงนี้มาใช้ในการตั้งค่าเพื่อตรวจเช็คประตูว่า ประตูปิดหรือเปิดอยู่นะครับ เป็นการตรวจเช็คย้อนกลับนะฮะ โอเค มาดูการใช้งานเลยนะครับ เปิดไปที่ โปรแกรม iVMS4200 นะครับ ไปที่แถบ Device Status นี่ครับมันอยู่ในเมนู Door Status นะครับผมจะย่อหน้าต่างให้มันเห็น พร้อมกับหน้าต่างกล้องนะครับ Door Status ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สถานะเนี่ยมันแจ้งว่า Door Contact เป็น Open นะครับ คือ สถานะ เป็นปิด ครับ Lock Status เป็นปิดอยู่นะครับ Contact Door Open คือ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ผมลองเอาแม่เหล็ก กับตัวเซ็นเซอร์จากออกจากกันนะครับ นะครับจากแล้วนะครับ แล้วก็กด refresh นี่ครับ door contact เป็น close นะครับ ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะคือเราเปิดประตูนะครับ เปิดประตูแยกออกจากกันมานะครับ แต่ว่าสถานะประตูเนี่ยเป็นปิด ซึ่งมันจะกลับกันนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ ผมเอาแม่เหล็กกับเซนเซอร์มาไว้ด้วยกันนะครับ สมมติประตูปิด กด refresh ดูเนี่ยเป็น open นะอาจจะไม่เข้าใจนี้วิธีการแก้ไขก็คือเราต้องปรับแต่งตรงนี้นะครับ มาที่รูปเฟือง ตรงนี้นะครับ รูปเฟืองตั้งค่าเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนสถานะของตัว Door contact sensor นะครับ อยู่ในเมนู Access Control นะครับ อยู่ในเมนู Door Parameter ครับ ตรง Door Contact เนี่ยให้เลือกเป็น Remain Open นะครับ คือ default เนี่ยมันจะเป็น Remain Closed นะครับ เราก็กด Save ไป โอเคครับ ทีนี้ก็ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาที่ device status นะครับ ลองดูพร้อมกันนะฮะ กด refresh ประตูปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เราดู door close นะครับ ผมสมมติประตูเปิดนะครับ ประตูเปิดปุ๊บ refresh นี่ครับ ขึ้นสถานะ open นี่ครับ เราก็จะรู้ได้ว่าประตูเปิดอยู่นะครับ ก็เป็นการตรวจเช็คย้อนกลับมานะครับ ซึ่งขาตรงนี้นะครับ ขาอุปกรณ์ตรงนี้มันรองรับการตรวจเช็คตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ไปเชื่อมต่อในตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ดูสถานะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการตั้งต้อง setup ก่อนนะครับ setup ตัว Hik-Connect ก่อนนะครับ ก็มาที่ Remote Configuration นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็มาที่เมนู Network มาที่เมนู Advanced นะครับ เลือกฟังก์ชัน Hik-Connect นะครับ แล้วก็ Enable นะครับ เราสามารถจะใส่ตัว Stream Key ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มี Stream Key ก็ไม่สามารถออนไลน์ได้นะครับ กด save ไป โอเค รอดูสถานะการออนไลน์ครับกลับมาก่อนนะ ออกไปเมนูแรกก่อน แล้วก็กลับเข้ามาดูอีกทีนึงครับ ไปเลือก Hik-Connect โอเค ตอนนี้สถานะเป็นออนไลน์แล้วนะครับ ผมจะทำการ add ลงในแอปพลิเคชันนะครับ โอเค ก็ผมจะย่อหน้าต่างนะครับ แล้วก็เปิดไปพร้อมกันนะครับ เราเปิดแอป Hik-Connect ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อ Wi-Fi วงเดียวกับ network ที่ผมกำลังทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็กด บวกขวาบนนี่ครับ ผมใช้วิธีการง่ายๆคือ เลือก Online Device นะครับ เนี่ยก็จะเจอตัว Face Scan นะครับ ตัวนี้ อยู่ในระบบนะครับ ผมก็ กดเข้าไปครับ แล้วผมก็เลือก add device to Hik-Connect Server นะครับ คือการเลือกตรงนี้จะเป็นการ เลือกเพื่อเราจะใช้ username ของผมเนี่ย ในการ binding อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ คือผมเนี่ยเป็นเจ้าของเครื่องเลยนะครับผมก็กด add ครับ ส่วนการ add ตัวบนแดงๆเนี่ยครับเป็นการ add ด้วย IP วง local นะครับผม จะดูมันจะสามารถใช้งานได้แค่เมื่อเราต่อ Wi-Fi ในวงเดียวกับตัว network ของตัว Face Scan นะครับ ถึงจะดูได้นะครับ แต่เราจะให้มันเนี่ย สามารถใช้งานผ่าน Cloud ได้ก็มาเลือก add device to Hik-Connect Server ครับ ค้นหาเจอครับ กด add ครับ เช็ครุ่นอะไรให้ตรงนะครับ แล้วก็กรอก Stream Key นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ adding complete เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แต่ผม ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะใช้ชื่อนี้ไปเลย มาดูที่หน้าแอปพลิเคชัน แล้วก็ ดูตรงนี้ตามไปนะครับผม ตอนนี้ประตูยังล็อกอยู่นะครับ ไฟล็อกทำงานนะครับ ประตู ประแจยังดูดอยู่นะครับ ผมกด door มันจะสถานะว่า door close นะครับ ผมก็กดไปที่ประตูครับ แอปต้องการให้เรายืนยันว่าเปิดประตูใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็กดโอเค นี่ครับ the door is open นะฮะ แล้วก็สามารถสั่งเปิดแอป สั่งเปิดประตูได้จากแอปได้นะครับ โอเค ลองเข้าไปดูครับว่ามีภาพบนหน้าจอหรือเปล่าเนี่ยครับ ก็จะภาพตรงกันเห็นไหมฮะ พอหันมาปุ๊บนี่สแกนหน้าทันทีครับ มันไวมาก องศามันกว้าง ทีนี้ก็จะมีสถานะประตูขึ้นมาให้เราเห็นเห็นไหมฮะ door lock ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนเวลา 21:18 14 วินาทีเนี่ย มีการ remote open door คือผมสั่งเปิดประตูจากแอปมานะครับ เป็นหัวข้อเลยเป็น remote นะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะลอง เปิดประตู จำลองการเปิดประตูดูนะครับ จากเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ผมเอา แม่เหล็กออกนะครับ ประมาณว่าประตูเปิดเห็นไหมครับ ทันทีที่ปุ๊บเนี่ยจะมี notification ขึ้นมาแจ้งเห็นไหมครับ Abnormally open door ก็คือเป็นการเปิดประตูที่ผิดปกติครับ สังเกตเวลานะครับ today นะครับ3ทุ่ม19นาที10วินะครับ จากอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมแยกประตูออกจากกัน ผมจะ ปิดประตูกลับเข้าไปนะครับ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเอาเซนเซอร์ door ผมเอา door contact แปะกลับไปที่เดิมนะครับ เหมือนว่าประตูปิดอยู่นะครับ ลองอีกทีนะครับ ผมจะ สมมุติว่าประตูเนี่ยเปิดโดยที่ไม่ได้ถูกสั่งให้เปิดอย่างถูกต้องนะครับ โดยผิดวิธีนะครับ ก็คือเหมือนมีคนงัดประตูอย่างเงี้ยครับผมก็ ประตูเปิดปุ๊บนะครับ เซ็นเซอร์แยกออกจากกันแล้วดูสังเกตคำเตือนบนแอปพลิเคชันนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ แล้วเข้าไปดูเห็นไหมครับ นี่ก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับ ทั้งที่เรา add อุปกรณ์เป็นตัวสแกนใบหน้านะครับ ผม add device เนี่ยนะครับด้วย ตัว Face Scan นะครับ แต่ มันก็มีการสื่อสารกันระหว่าง Face Scan กับตัว Door Secure นะครับ ก็คือ สถานะการเช็คประตูปิดเปิดเนี่ยมันส่งไปยังตัว Door Secure ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะส่งสถานะตรงนี้ย้อนกลับไปยังตัว Face Scan นะครับทำให้เวลาที่มีประตูมีการเปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนมาที่แอปพลิเคชันด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่าง Door Secure กับตัว Face Scan นะครับ ผ่านโปรโตคอล RS485 นะครับผม เรียบร้อยครับผมก็ คลิปตอนนี้ก็จะเป็นการสาธิตการใช้งานการ add device นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เหมือนเรา เป็นเจ้าของเครื่อง เป็นเจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของประตูนะครับผม โอเค เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นการทดสอบการใช้งานผ่านโปรโตคอล Wiegand นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม สวัสดีครับ